ชามใหญ่ๆเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่ง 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 ได้หลายหลายเด้อค่ะนี่ 30 บาทกับ 40 บาท นี่พิเศษนะคะ 40 บาทค่ะ ได้หลายอีหลีเด้อค่ะ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง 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 ให้เบิ่งถ้วย อึบ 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 โอ้ย มือข่อยกะสั่นเด้อค่ะ เอา บาดนี้ข่อยสิกินเด้อพี่น้อง ข่อยค่ะ ข่อยแน่เนาะ <laughs> โหระพา โหระพา เอา มือ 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 โอ้ย เอา บ่มีช้อน เอา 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 ตักก่อน นี่นะคะ มะระค่ะ มะระ มะระ โอ้ย น้ำปั่นค่ะ เสียงน้ำปั่น เอา เบิ่งนะคะว่า 40 บาทนี่ได้หลายกว่าใคร เอา ใส่เข้าไป แต่ว่าถั่วงอกกุหลาบบ่ค่อยมักปานใดค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้วยใหญ่ๆ ชามใหญ่ๆ พิเศษ 40 นะคะ คือหลาย ใส่หลายแท้ ซดน้ำก่อนเลยค่ะ เพราะว่าปรุงแล้ว เบิ่ง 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 กินแต่เส้นนะคะ ช่วงนี้กินแต่เส้น ชอบกินเส้น กินให้เบิ่งเด้อค่ะ
น้ำปั่นเย็นๆ หวานๆ ค่ะ
เฮ้ย น้ำปั่นค่ะ น้ำปั่น พี่น้องเบิ่ง อู้ย น้ำปั่นแก้วบักใหญ่เด้อค่ะ แก้วบักใหญ่นะคะ นี่แก้วใหญ่นะคะ อร่อย อร่อย ลองชิมดูก่อนนะคะ อร่อยมากๆ ค่ะ อร่อยนะคะ
หวานบ่ยายหลับ
หวานละ